สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่าง Channel บ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่บ้านน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจชมภูบุตรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่30 กันยายน 2566 พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเสาร์วันเสาร์ฝนตกพี่น้องบรรยากาศ งัวบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็มีแต่คุณภาพเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามสิพาเลาะเป็นไล่ตัวไปพี่น้องก่อนอื่นก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องบ้านสว่างงัวงาม ปล่อยมื้อละ2คลิปพี่น้องคลิปงัว2คลิปคลิปแรกถ่ายทำเสร็จกับปล่อยเลยคลิปที่2กับประมาณ4 โมงติดตามเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาชมงัวงามบาดนี้พี่น้องหอยลี่เนาะสวัสดีครับหอยลี่กับมาลาใสกาฬสินธุ์ แม่สาว หน่อยอุ้ยนางเอกสนามมื้อนี้พี่น้องงามของเพิ่นงามอีหลีเนาะเบิ่งการยืนเบิ่งแตาการยืนพี่น้อง ปานนางเอกเนาะนี่เขาเอิ่นว่าสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดพันธุกรรมยืนงามตนโตยาวโค้งสร้างดีพี่น้องน้ำใต้คลิปหูเบิ่งเอาพี่น้องรายละเอียดงามเบิด แม่สาว เพื่อนยืนเท่เลย <laughs> เนาะโชว์ความงามพี่น้องเครื่องดำหางยาวแข้งขาดีเบิดเปิดเท่าไหร่ฮอยลี่29เด้พี่น้องราคานี่ ต่อรองได้อีก โอ้ยต่อรองได้ทุกตัวยืนงามอีหลี29เพิ่นเปิดไว้ประกันเบิดทุกอย่างห้อยลี่งัวคุณภาพพี่น้องบ่ธรรมดามีแต่คุณภาพเพิ่นใดมาฝากพี่ตอนน้องงาม งัวงามล่ำน้ำเปล่าพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอด อ่ะนี่แม่สาวนี่สีออกนวลลงมาแน่เนาะสีเม็ดกับเปลือกเหนียวเครื่องดีหางดีน้ำไต้ดีพี่น้องต้นโตบ่ท่านเต็มบันไดแต่ว่าก็งามคือกันนี่พี่น้อง ว้ายราคาบ่พอ20,000พี่น้อง ราคาบ่เบาห้อยลี่ได้มา17,000กับ500พี่น้องอุ้ย17,000กับ500แม่สาวหน่อยตัวนี้งามอีหลีเบื้องหน้าตาตนโตสีสันดีดีพี่น้อง พูดอ่ะ เบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องงาม ใส่ก่อน งัวนี้น้ำท่วมราคา17,500พี่น้อง ล่ำน้ำเปล่าน้ำไหลบ่ห้อยลี่ ว้ายท่วมเขาเราท่านพี่น้องโอ้ยจักหน่อยก็สิลงไปทางบ้านผมพุ่นล่ะล่ำน้ำเปล่ากับลงน้ำซี่กับไปยโสเท่าล่ะพี่น้องโอ้ยสุดยอด20,000กับ 9,000 17,000กับ500เบิดละบ่ห้อยลี่เบิดละเนาะสองตัวมีแต่คุณภาพเพิ่นใดมากมื้อนี้พี่น้อง <coughs> เอาฝากเบอร์โทรครับบัด0หยังก็091 370 5524ห้อยรี่กับมาใส กาฬสินธุ์พี่น้องได้แม่สาวหน่อยงามๆเป็นดาราสนามเลยมื้อนี้ของเพิ่นคุณภาพอีหลี2แม่สาวหน่อยราคากับเบาๆ17,500 29พี่น้องอุ้ยต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆมันครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย สุดยอดสุดยอดพี่น้องมื้อนี้อ่ะ สวัสดีครับท่าน <laughs> อ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ครับผมว่าทองครับ
แม่ท้องอุ้ยพี่น้อง
ทองใน7 เดือน8
ท้องได้7 เดือน8 เดือนแหละสีนวลๆสีออกกาบไรพี่น้องต้นโตดีพี่น้องเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้55ครับ
55พี่น้อง
25,500เด้อครับเด้อบ่แม่น 55 ผมว่าปลายมันซื่อๆ
โอ้ 20,000 โอ้25,500โอ
ครับผม้
ยพี่น้องราคางัวทองประกันสีออกแล้วทองอ่างลางเลยพี่น้องนี่ สีนวลๆไทยสูง 135 ได้ต่อได้อีก
ต่อได้เด้อครับต่อได้ครับผมต่อได้
ต่อได้อีกเบิ่งต้นโตสีสันเนื้อหนังดีพี่น้องแข้งขาดีเบิดประกันทุกอย่างเลยเพิ่นว่า ว่ากันตาสีแดงมันบ่แดงปานใดเพิ่นว่า <laughs> เท่านั้นแต่ว่าราคา พี่น้อง25,500ที่พี่น้อง
ครับผมห้องซื้อดอก
ห้องซื้อๆดอกต่อรองเอาเพิ่นว่าโอเคเลยเครื่องดำพี่น้อง โอ้ห้อยมีมาแล้วบ่
ตัวนั้นก็ กันนะครับตัวนั้นก็ห้องครับกันแม่สาว
โอ้แม่สาวนั่นก็ห้องเท่ากัน25,500คือกัน
ห้อง 25,500คือกันครับ
โอ้แม่สาว25,500เด้พี่น้องนี่ต่อได้อีกอุ้ยงามของเพิ่นแข้งขาดีเนาะ
ครับแกงขา
แข้งขาดีน้ำไตดีหน้าตาดีพี่น้อง ใบหูเพิ่นหน้าตาเพิ่น25,500เด้พี่น้องนี่ ได้มาเท่านี้บ่
มา3 ตัวอยู่ครับขายไปแล้ว
โอ้ขายแล้วโอ้ตัวนี้เนื้อหนังดีแข้งขาดี25,500พี่น้องตัวนี้ท้องแล้ว7 เดือนแล้ว25,500คือกันโอเคเลยอ่ะฝากเบอร์โทรครับ
085ครับ
085 740
740 9715ครับ
9715เพิ่นได้มา2แม่สาว
เหลืออยู่2แม่ครับ
25,500 ราคาเท่ากัน
ครับ
เพิ่นขี้ข้านจำเพิ่นว่ากับแม่ท้องแล้ว
ต่อได้ครับต่อได้
25,500ต่อรองได้ทุกตัว
ครับผม
ฝ้าวโทรเดี๋ยวนี้โปรโมชั่นเยอะแยะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
มาจากไสลืมถาม
หวยแองครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี่
สารคาม
โอ้สารคามสารคาม
เขตชายแดนครับผม
เขตชายแดนอยู่ชายแดนสารคามกับร้อยเอ็ดด้วยนะ <laughs> ขาวๆนี่ของผู้ใดเนาะ โอ้ โอ้เฮ้ย พักดีฟาร์มขออนุญาตครับผม
เอาแม่ตัวละ15,500
เท่าใดก่อน
15,500สามตัว
อ๋อ3 ตัว
ครับตัวละ 15,500
ตัวละ 15,500ท่อกันเพื่อที่การจำเพื่อนว่า
31 แมนสามตัวหนึ่งสองสาม
โอ้อันนี้คู่ขาวดิพี่น้องคู่
31 31เอาตัวไหนใส่กันก็ได้ครับ
สายเทา 31อ๋อ2 ตัว31เอาตัวได้ใส่กันก็ได้เพื่อนว่า
ครับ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 
คัน3 ตัวแห่งถือกเนาะ
แม่เบิด ครับผม
โปรโมชั่น
สามตัวตัวละ15,000ขายได้
โอ้เพิ่นมาจากพักดีฟาร์มตีบ่
ครับผมรักวังดีฟาร์มอเนกพ่ออเนก
โอ้พัก รักพักดีฟาร์มพ่ออันนี้ผมติดตามฟาร์มเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นมีเพจพักดีฟาร์มเนาะ
ครับผมพ่ออเนก ครับครับ ครับผมได้
รักพักดีฟาร์ม
ครับว่ามันงัวฟาร์มหรอกครับงัวซื้อมาขายไป
โอ้งัวซื้อมาแต่ว่างัวฟาร์มนี่มันบ่จังซี่
มีแต่เลือดร้อยครับ
มีแต่เลือดลอยงัวฟาร์มเพิ่นพี่น้อง
ผม
คู่นี้31คันเอาตัวหนึงจับใส่กับตัวนั้นกับ31คือกัน
ครับผม ครับผม
โอ
ได้เอาตัวได้ใส่กันก็ได้
้ พี่น้องเบิ่งเอาราคาพี่น้องสุดยอดสุดยอดเลย
ตัวทั้งหลังนี่แม่ท้องครับนี่แม่
อ๋อท้องแล้ว
ครับแม่ติดท้องแม่ม่านลูกแก่แม่ม่านมันนั่งลูกผู
เท่าไหร่ อ๋ อลูกผู้
อันเศร้าเกียรติหนึ่งครับ
2 ตัว3 ในท้อง
ครับประกันท้องครับผม
3 ตัว
ครับเป็นสามตัวตัวสามในท้องครับผม
ในท้อง 27
ครับ27
ผู้น้อย
27,000
บ่น้อยปานใดเด้พี่น้อง
เข้าให้12หมดเลยครับตัว้
โอ นี่เบิ่งที่ล่ะ
บ่แยกตัวนี้ไปต้องกัน
27แม่ท้องแล้ว
ครับครับครับ27,000
ท้องอ่างลางแล้วพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยโอเคเลย
ครับท้องนี่เห็นชัดเจนนะครับ 5 เดือน
นี่27
ครับผม ตัวนี้ครับ
15,500 15,500 15,500เท่าไหร่ก่อน อ๋อนี่สีออกสนิม21,000พี่น้อง20,000 กับ 1,000โบทเต็มพิกัดสีสนิมแม่สาว
ครับผม
สูง135ได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง
พร้อมทับครับ
อ๋อพร้อมผสมแล้วพี่น้องโอ้ย
21,000
20,000 กับ 1,000พี่น้อง เนื้อหนังดีต้นโตดีสีสันเป็นสีสนิม
ครับผม
ออกสีโบดโบดพี่น้องโอเคเลยอ่ะฝากเบอร์โทรครับบัน
086
086
8555
8555
328
328พี่น้องงัวบ้านๆราคาสุดยอดเลยราคาเพิ่นพี่น้อง
เป็นกันเอง
โอ้21 27แม่ลูกเด้พี่น้องราคาแม่ทอง
ครับ
ลันตัวละ 15,100 10,000ครับเท่าไหร่ก่อน15,500เนาะซุมนี่เนาะ
ครับผม
15,500หมด3ตัวพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งงัวพี่น้องพูดอะ งัวหลายอยู่เด้อพี่น้อง อ่ะเบิ่งเอาพี่น้อง สิพายางไป ชมบรรยากาศไปนํพี่น้องการซื้อการขาย ซาโลเล่ผู้ใดน้อนี่แม่บักใหญ่พี่น้อง แม่พันธุ์บักใหญ่ซาโลเล่พี่น้องเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปสักก่อนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แม่บักใหญ่พี่น้องทางผุนเบิ่งอ่ะ คอยย่างออกไปเนาะพี่น้องเนาะบานสว่างหัวงามสิพาย่างไปเพิ่นผูกไว้พี่น้องพูดอ่ะ เขาโลนธรรมชาติก็งามอยู่พี่น้อง เพิ่นบ่มี <laughs> เจ้าของเพิ่นจักไปใส่พี่น้องเพิ่นผูกไว้ หัวบ้านก็มีได้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นผูกไว้เบิ่งเอา อ่ะทายทำให้เบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องหาหม่องเพิ่นมีเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะหาหม่องเพิ่นมีเจ้าของ อ่ะ ขี้ตม อ่ะย่างเลาะพี่น้องอุ้ย ขี้ตมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะนี่คือบรรยากาศมือฝนตกพี่น้อง เพิ่นผูกไว้เป็นส่วนใหญ่พี่น้องอ่ะหาเจ้าของเพิ่นอยู่ <laughs> อ่ะย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน ย่างไปทางพี่น้อง
บักสดถามงัวตัวนี้อยู่ข่อยบ่ได้อยู่นึงหั่น
มาเบิ่งแม่สาวตัวนี้คู่นี้ อ่ะเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เพิ่นสิมีเบอร์โทรให้บ่พี่น้องสวัสดีครับขออนุญาต ถ่ายทำ สะดวกอยู่บ่ครับหรือบ่สะดวก สิถ่ายทำสะดวกอยู่บ่ครับ <laughs> เพิ่นงงอยู่ สิถ่ายทำให้บ่ได้มาต่อ สิถ่ายทำเปิดราคาให้บ่สะดวกเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นบ่สะดวกบ่เป็นหยังครับผม ได้มาเพิ่นได้มาแต่ง่วงงามว่าสิถ่ายทำให้เพิ่น มีแต่ง่วงงามของเพิ่นพี่น้องอ่ะเพิ่นบ่สะดวกบ่เป็นหยังมาเบิ่งทางพี่น้องเพิ่นกำลังชมกันอ่ะ ไปอีกโซนหนึงพี่น้องงัว มันบ่หลายล่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะงัวบ่หลาย ของเพิ่นผูกไว้พี่น้อง แม่ลูก ของผู้ใดผู้เพิ่นผูกไว้พี่น้องนี่เพิ่นผูกไว้อ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งกันอ่ะ ของผู้ใดคือครับนี่ เพิ่นผูกไว้เนาะ โอ้เพิ่นผูกไว้แม่บ้านๆลูกกับนี่ ใส่นี่บ่ครับโอ้ ใส่นี่บ่ ขออนุญาตถ่ายทำนี่ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่24เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ขาวๆลูกแดงๆพี่น้อง ลูกสาวดิพี่น้องลูกสาวเพิ่นเนื้อหนังดีๆพี่น้อง24เพิ่นเปิดไว้สองตัวนั้นแม่เพิ่นแม่สายเท่าลูกสีแดงพี่น้องแม่ลูก24งัวแนวนี้ออกปีละลูกดิพี่น้องงัวบ้านๆเฮาไทยจีเฮาพี่น้องนั่นแม่เพิ่นไทยจีลูกสาวงามแล้วพี่น้องลูกสาวเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว24เพิ่นเปิดไว้โอ้เบิ่งพี่น้องเครื่องเพิ่นแม่บ้านๆนี่พี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าไทยจี้ไทยกระโดนบ้านเฮา ลูกสาวงามล่ะพี่น้องลูกสาวเริ่มงามแล้ว24เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะหน้าต่อรองอยู่เด้อพี่น้อง24เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง นี่24
ขายไหม
อ้าว24นะครับเนาะมาจากไสครับ
อยู่จตุครับ
จตุเนาะฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
064
064
608
608
7213
7213 24แม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องไทยจีเฮางามๆฝากเบอร์โทรไว้แล้วพี่น้องสนใจกับฝากโทรมาต่อรองเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องมาอีกทางหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศทางพี่น้อง แม่นี่ก็งามพี่น้อง เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่นี่ โอ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องสีออกหนักๆสวัสดีครับขออนุญาตครับผม อันแม่มันท้องอยู่บ่ครับนี่
บัวครับ
บ่ท้องเนาะแยกลูกมาเนาะ
ครับ
แยกลูกมาแม่บักใหญ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นแยกลูกมาออกสี เม็ดข้าวเปลือกเหนียวแน่บ่แดงปานใดเครื่องดำเบื้องน้ำไต้เพิ่นพี่น้องต้นโตสูง145ได้ความสูงหางเกือบลากดินเพิ่นแยกลูกมาเพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับ
28
28นี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้20,000กับ 8,000นี่พี่น้องแม่บักใหญ่นี่20,000กับ 8,000แม่ใหญ่นี่พี่น้องบ่ทันท้องเนาะ บ่ทันท้องอยู่เด้พี่น้องบ่ทันท้องอยู่20,000กับ 8,000โอ้ลูกตัวผู้
มันลูกตัวผู้
แต่ว่าก็พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
พร้อมแล้วเด้พี่น้องพร้อมผสมแล้ว
เลี้ยงไว้ร้อยจัก พอเดือนว่ามันดิ
เออ
แยกลูกไปมันดิขึ้นมัน
แยกแล้วมันก็ธรรมดาเป็นสัตว์เลยเนาะ
ครับ
อ่ะเพิ่นมาจากไส
อำเภอจตุนี่ครับ
จตุเนาะฝากเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
โน่ นสำราญนี่ครับ
โอ้ครับผมฝากเบอร์โทรนี่
062
062
507
507
0535
0535งัวแม่แยกลูกแม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาราคา28เพิ่นเปิดไว้ถูกๆต่อรองได้อีกเนาะแม่ใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งเอาแม่บ่น้อยแม่บักใหญ่พี่น้อง28เพิ่นเปิดไว้พูดอ่ะแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะแม่ใหญ่แห้งพูดอ่ะ28อ่ะ งามๆเพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมานเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งรายละเอียดทายถ้ำรอบโตเลย เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อครับ มาอีกทางหนึ่งพี่น้องแม่ซาโลเล่ทางพี่น้องมาเบิ่ง เขาเจ้ากำลังสนใจทางพี่โอ้ยขี้ตมพี่น้องตมหลายๆพี่น้องโอ้ย มาเบิ่งตมเบิ่งหยังพี่น้องมาเบิ่งสายซาโลเล่เพิ่นกำลังต่อรอง ซาโลเล่ทางพี่น้อง เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องสโลนี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน ให้เพิ่นต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรอง ซาโลเล่ลูกผู้ แม่บักใหญ่ ลูกผู้ เพิ่นกำลังต่อรองอ่ะให้เพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องแต่ว่า ราคาจะบ่แพงพี่น้องงัวจะราคาจะบ่แพงเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกัน อ่ะแม่ลูกลูกผู้โอ้มาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องบัดนี้ ของห้อยบ่ แม่นบ่ อุ้ยแม่เท่าพี่น้อง แม่บักใหญ่สายเท่า ท้ายสูง155เกือบ160พี่น้องเบิ่งเอาสูงอีหลีพี่น้องถอยออกมาได้นี่ท้ายถ้ำจึงเต็มตัวพี่น้อง เปิดเท่าไหร่เท่านี้
40,000
40,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยแม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้40,000สายเท่าเบิ่งน้ำไตแม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโต40,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ บ่น้อยเนื้อหนังดีตนโตดีดีแต่บ่ท้องเพิ่นแยกลูกมาเนาะเพิ่นแยกลูกมาพี่น้อง40,000 บาทอ่ะตัวนี้ก็แม่นแม่นบ่ อุ้ยตัวนี้พี่น้องตัวนี้แห้งใหญ่ขึ้นมาสีแดงบาทนี้ โบดเต็มพิกัดแดงเต็มพิกัดพี่น้องอุ้ยสุดยอดเบิ่งตะนอกเพิ่นพี่น้องแยกลูกมาคือกัน ตะนอกตั้งท่อล่อตั้งตรงขานา เบิ่งขวัญอยู่หม่องนางทับอุ้ยนี่เขาเอิ้นว่าแม่พันธุ์สุดยอดพี่น้องแต่ว่าหางบ่ปานใดพี่น้องเบิ่งน้ำไตยาวตลอด ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้19
เท่าไหร่ก่อน
49
49เด้พี่น้องแม่ใหญ่นี่สีก็ดีต้นโตก็ดีใหญ่ก็ใหญ่49 40,000 49แม่นบ่แม่นเนาะสองตัว เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจาก อ่ะรอยเท่านี้แล้วเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
065
ไปออกหน้าปกให้เนี่ย
ฮะบอยบอย
ออกหน้าปกเนี่ยบ่065เพิ่นบ่สะดวก
33
33
55
555 44เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดอุ้ย
44
ว่าสิเพิ่นไปออกกับงัวงามงัวเพิ่นงามเลยพี่น้อง40กับ 49ฮะ
มันแยกลูกตัวนี้ ตัวนี้มันแยกลูก
โอ้แยกลูกมาเนาะเบิ่งพี่น้องใหญ่แห้งพุ่นเนาะงามแห้ง อุ้ยสุดยอดสุดยอดผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเท่านี่แหละพี่น้องตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ ตัวนี้บ่แมนเนาะ ตัวนี้บ่แมน อย่างต่อมาทางสุดท้ายแล้วพี่น้องโซนสุดท้าย อ่ะอย่างมา ดูพี่น้อง ขี้ตมสันได้เดียวนี่ซ่อนขี้ตมพุ่นอ่ะ อย่างมาพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองทางกันเพิ่นสิสะดวกให้คนนุ่มเนาะแต่ว่า เป็นช่วงสุดท้ายเลยพี่น้องเพิ่นผูกไว้เพิ่นบ่มีเจ้าของเพิ่น งัวใหญ่งัวงามของผู้ใดเนาะนี่ อ่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศต่อรองพี่น้องอ่ะ แม่ลูกผู้ใดคือนี่คือ ห้องห้อยใส่ก่อน
ของเอาไปทางไหนแล้ววะ
โอ้เพิ่นผูกไว้วะ โอ้ยแม่ลูกแม่ก็งามเนาะ ใส่ก่อน โอ้ครับผม อันนี้สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นมาจากไสครับ จตุร้อยเอ็ดเฮาเนาะเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
หมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่ 18,000โอ้ 18,000ได้พี่น้องแม่แยกลูกนี่ 18,000เพิ่นแยกลูกมาเนาะ 18,000ได้พี่น้องป้าดงัว 18,000ให้เบิ่งคักๆพี่น้องงัว 18,000 ตัวบ่น้อยเด้พี่น้อง สูง140ได้เบิ่งหน้าตาตนโต น้ำไตเพิ่น 18,000 ได้พี่น้องงัวตัวนี้ เป้ยงัวราคา 18,000 พี่น้อง บ่น้อยราคางัวมื้อนี้มื้อฝนตกโปรโมชั่นทุกโตเลยพี่น้องโปรโมชั่นจัดหนักเลยพี่น้อง 18,000 เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเฮา มาจากร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะร้อยเอ็ดเฮานี่พี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดโอ้ยเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร 18,000 พี่น้องเสียดายแฮง โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม ตัวนี้เพิ่นบ่ฮู้ ว่าผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นเพิ่นผูกไว้ งามแม่ก็งามลูกก็งามพี่น้องเพิ่นผูกไว้เจ้าของผู้ใด งามของเพิ่นอ่ะย่างต่อพี่น้องมาทางพี่ โซนสุดท้ายแล้วพี่น้อง ขออนุญาตครับผม ถ่ายทำแม่แยกลูกมาเนาะครับเนาะ โอ้ขายแล้วโอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องเพิ่นขายแล้ว อ่ะ ว่าสิปิดคลิปก็ง่วงงามบ่ได้ซ้ำพี่น้องก็ประมาณนี่เนาะพี่น้องเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ง่วงงามตัวนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างง่วงงามน้ำเนพี่น้องก็คงสิพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงสายๆตลาดนัดชมภูบุตรพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างง่วงงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ